ชะเดนสวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมอลำ คือ มื้อนี้มีหมอลำมาอยู่บ้านเฮาแต่ว่าเป็นหมอลำซิ่งนะคะเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเดี๋ยวพ้อกันค่ะกำลังสิคืนอยู่แล้วค่ะเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมอลำแสงไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะค่ะ นี่หอบสาดพร้อมนะคะพี่น้องเราจะมาไปเบิ่ง ตอนนี้เรามาถึงเวลามาถึงหม้องงานแล้วนะคะ ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะ อย่างเช่นปาลูกโป่งหรือว่าของเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่งานเรียบร้อยนะคะพี่น้อง นี่เราจะเอาให้เบิ่งนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงแน่เนาะ
เอากันเด้อ
ตอนนี้เรามาหาหม่องนั่งกันนะคะว่าเรามาหาหม่องนั่งเนาะกับ
โอ้ยกำลังหลั่งไหลมาว่าเป็นปวกนพรหัวใจเดิม
แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด
ชีวิตตอนนี้ไม่เคยจะเธอทำโลกที่ผู้บ่าวผู้บ่าวนั้นให้มาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีก็อายเด้ฟังเขาละคักคักแนวได้โยฟังเขาละคักคักแนวได้หรือคือใจอายบอกฉันเลยไม่เหลือหรือว่าบังเลยแต่ก็ไม่เคยสายตาสลยคำเดียวนั้นก็คืออายนั่งเก็บสายเพื่อเราคอยคุณเช้าเย็นบ้านเสียสูญหรือว่าบุญของเอาบ่มีหรือว่าบุญของเอาบ่มี